สวัสดีครับ การยึดเนินสองสองห้าถือเป็นผลงานล่าสุดของไทย แต่กัมพูชาก็ยังโจมตีเนินต่างๆอย่างปะปาย เหมือนการก่อกวนมากกว่า จะให้กัมพูชามายึดคืนก็คงไม่ไหว ตอนนี้อาวุธของกัมพูชาก็เหลือน้อย ทุ่มลงไปเกือบหมดแล้ว จริงๆกัมพูชาก็มีไม่เยอะ แต่ความมั่นใจไม่รู้เอามาจากไหน เท่าที่สังเกตเขมรมั่นใจว่าทหารของเขมรมีประสบการณ์การรบมากกว่าทหารไทย มันเป็นความคิดของทหารแก่ๆของเขมร ยังยึดติดอยู่กับอดีต สมัยสงครามกลางเมืองในเขมร ยึดติดอยู่กับยุทธวิธีโบราณ คลื่นมนุษย์ เขมรแดง เวียดกง หลุมเพาะ อาร์ พี จี กับดัก ทุ่น เอ เค และผ้าขาวม้าพันคอ ยิ่งเขมรได้ยุทโธปกรณ์จากจีน มันก็ตื่นตาตื่นใจ ขีปนาวุธต่อต้านรถถัง ขีปนาวุธประทับป่า ทำให้เขมรมั่นใจ โดยลืมคิดไปว่าไทยก็มีการพัฒนาเหมือนกัน ไม่ได้หยุดอยู่กับที่ แอดมินคิดว่าเขมรมองไทยและประเมินไทย โดยอ้างอิงจากสงครามร่มเกล้า ทำให้เขมรคิดว่าเขมรสู้ได้ และมั่นใจว่าเขมรมีประสบการณ์การรบสูงกว่าไทย ส่วนไทยหลังจากสงครามร่มเกล้า มันเป็นบทเรียนอย่างดี ก็มีการพัฒนาไปเยอะ ได้เครื่องบินมา โดยมีสหรัฐอเมริกาช่วยเหลือ ทั้งซ้อมรบร่วม ทั้งสนับสนุนผ่านโครงการ Just Max ไทย ที่สำคัญที่สุดก็คือ ยุทธวิธีแบบตะวันตก ส่วนเขมรก็ยังยึดติดอยู่กับยุทธวิธีเก่าๆ ดีขึ้นมาหน่อยมีอุปกรณ์เพิ่มขึ้น แต่ก็เป็นอุปกรณ์เลียนแบบตะวันตก ซึ่งทหารเขมรไม่ถนัดใส่ และทหารเขมรไม่ชอบใส่ รบแบบบ้านๆเอาตามใจ รองเท้าแตะ ปลากระป๋อง มาม่า อนาถา เมื่อเทียบกับทหารไทย มันต่างกันเยอะ ชนิดที่ว่าฝรั่งเห็นแล้ว มองว่าเป็นกองโจรมากกว่ากองทัพ เอาตรงๆ กองกำลังฮามาสดูดีกว่าทหารเขมรอีก แต่ว่าทหารเขมรก็พยายามปรับปรุงให้ดูทันสมัยเทียบเท่าไทย ก็ใส่อุปกรณ์เต็มที่ แต่ว่ามันก็เต็มเกินไป ให้ดู บี เอช คิว เป็นตัวอย่าง เน้นอุปกรณ์ไม่เน้นรบจริง พอมารบจริง ถอดอุปกรณ์ออกหมด เพราะว่ามันร้อน และพอใส่กันรบกัน ทหารเขมรก็ได้รู้ การฝึกฝนยุทธวิธีสำคัญมาก ประสบการณ์จากทหารแก่มันใช้ไม่ได้ พาทหารหนุ่มกุ้มใจ สุดท้ายทหารแก่ของเขมรบอกว่า ถ้าไทยไม่มีเครื่องบิน สู้เขมรไม่ได้หรอก หาก็แก้ตัวกันไป ตอนนี้ทางกองทัพไทยนะครับ ก็ไปบุกยึดตาพระยาแล้วก็บึงตะกวนไว้ได้ นี่คือในพื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่ง และที่มั่นสุดท้ายที่เราต้องการที่สุดก็คือบ้านหนองจาน ต้องให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะครับ เพราะว่าถ้าเรายึดบ้านหนองจานได้ จะมีประโยชน์บนโต๊ะเจรจามาก เราต้องการยึดให้ได้ก่อน แล้วก็ค่อยว่ากันบนโต๊ะเจรจา หลังจากนั้นค่อยว่ากัน วันนี้เราบุกยึดหนองจานยังไม่ได้นะ แต่ว่าเราบุกยึดตาพระยากับบึงตะกวนได้แล้ว ยุทธวิธีของเราเนี่ย ก็คือใช้รถยานเกาะเข้าไป แน่นอนว่าแถวสระแก้วเนี่ยมันเป็นพื้นที่ราบซะเป็นส่วนมากนะ สามารถใช้ยานเกาะรถถังได้แบบไม่ลำบากมากนะ ใช้ได้ดีทีเดียวแหละ เพราะว่าต้องบุกเข้าไปยึดพื้นที่ แล้วมันเป็นที่โล่ง โล่งกว้างแบบนี้ มันก็ทำให้ฝ่ายกัมพูชานะใช้จรวดหลายลำกล้องตอบโต้มาได้เราจำเป็นต้องใช้ยานเกราะเข้าไปนะถ้าใช้กำลังภาคพื้นเดินเข้าไปอันตรายมากเพราะว่า เขาจะโจมตีล็อกเป้าหมายโจมตีได้แล้วยานเกราะของเราอ่ะก็เป็นยานเกราะที่เรียกว่าทันสมัยพอสมควรนะ แน่นอนว่าเรายังติดเกาะไม้เกาะอะไรอยู่แต่ว่าในอนาคต คงจะมีวิธีการที่ดีกว่านี้เป็นจำเป็นนะจำเป็นนะเราอย่ามองว่ามันล้าสมัยหรือว่าอะไรเพราะว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็ต้องทำแบบนั้นหลายประเทศทำแบบนั้นครับผมแม้แต่สหรัฐอเมริกาเองก็ทำแบบนั้นถ้าจำเป็นนะนะรัสเซียยูเครนก็ทำแบบนี้ แน่นอนว่าการรบของเราเนี่ยส่วนหนึ่งก็ได้อิทธิพลหรือว่า ได้ เขาเรียกว่าการเรียนรู้มาจากสงครามยูเครนก็เยอะนะ โดยเฉพาะการพันเทปใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินสีเหลืองเพื่อระบุฝ่ายของตัวเองป้องกันการพลาดโจมตีพลาดอย่างเงี้ยเพราะว่ามันชุลมุนใช่ไหมพอเข้าไปพื้นที่นั้นพื้นที่นี้ปุ๊บ มันชุลมุนต้องมีการติดแถบเพื่อแสดงสัญลักษณ์กันนี่ก็ได้อิทธิพลมาจากสงครามยูเครนกับรัสเซียนะ ตอนนี้เราพยายามบุกยึดพื้นที่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อันนี้พูดถึงเฉพาะกองทัพภาคที่หนึ่งนะแต่ส่วนกองทัพภาคที่สองก็บุกยึดได้เยอะเหมือนกันแล้วก็เหลืออยู่บางพื้นที่เช่นกันแต่ว่ากองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ย เหลือที่บ้านหนองจานพื้นที่เป้าหมายสุดท้ายเป้าหมายเดียวเท่านั้นถ้าเรายึดบ้านหนองจานได้ก็โอเคค่อยว่ากันหลังจากนั้น แต่ยุทธวิธีเนี้ยต้องต้องเข้าใจว่าก่อนหน้านี้เราใช้รถถังยานเกราะเข้าไปยึดแบบนี้แล้ว แต่ว่าเราถอยกลับมาเพราะว่าทางเขมรเขาโจมตีด้วยจรวดเข้ามาใช่ไหม ทำให้ ฐานของเราก็สูญเสียแม้ว่าจะมีรถยานเกราะก็ตามเพราะว่ามันอยู่ในรถยานเกราะตลอดเวลาไม่ได้พอลงมาปุ๊บใช่ไหมแล้วก็แน่นอนว่ามีมีการระบุพิกัดได้เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเขมรก็ระบุไว้แล้วแล้วเขาก็มีโดรนมีอะไร สอดแนมนะเห็นเราปุ๊บออกเขาก็ล็อกพิกัดโจมตีมาแต่ว่าครั้งนี้เราปรับเปลี่ยนยุทธวิธีนะ ก่อนที่จะใช้รถถังยานเกราะเข้าไปเนี่ยเราใช้ F สิบหก อีกแล้ว F สิบหก เป็นตัวแบกของเราใน ศึกครั้งนี้ทีเดียว ใช้ F สิบหก มาโจมตีที่มั่นของเขมรก่อนหมายถึงฐานทหารแล้วก็ฐานปล่อยจรวดของเขาหรือว่าปล่อยยุทโธปกรณ์ของเขาที่จะมาโจมตีเราได้เราไปโจมตีตรงนั้นก่อนพอโจมตีตรงนั้นปุ๊บการตอบโต้ของเขมรไม่มีละใช่ไหมหรือว่าเบาบางลงไปแล้วเราก็ใช้ยานเกราะของเรา บุกเข้าไปแล้วก็ยึดพื้นที่ไว้ได้นะแน่นอนก็มีการปะทะกันปะปายเหมือนกันแต่กัมพูชาก็ต้องถอยล่าถอยนะเพราะว่าไม่มีการสนับสนุนแล้วกำลังของเราก็เยอะกว่ายุทโธปกรณ์เราดีกว่าเยอะ โดยเฉพาะรถถัง Stryker เรียกว่ายานเกราะ Stryker นะไม่ใช่รถถังนะเรียกว่ายานเกราะ Stryker แต่ว่ามันก็มี ยุทโธปกรณ์อยู่ข้างบนเหมือนกันมัน มันมันมันเหนือกว่ากัมพูชานะกัมพูชาก็ไม่ได้มีแบบนี้นะพอ เนี่ยเขาเรียกว่าแรงเสียดทานนะเรามีแรงเสียดทานที่เยอะกว่ากัมพูชามีอุปกรณ์ที่ดีกว่าแอดมินบอกเลยว่า เขมรนะสู้เราไม่ได้หรอกเรื่องอุปกรณ์แต่ว่าเขาจะใช้ ยุทธวิธีในการ ต่อสู้ในเวทีนานาชาติมากกว่าเนี่ยพอรบกันจริงปุ๊บเนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ย แต่เขาก็พยายามสู้นะก็เป็นธรรมดานะพยายามสู้แต่ว่าที่สุดแล้วแรงเสียดทานสู้เราไม่ได้เรามีอุปกรณ์ดีกว่ายุทโธปกรณ์ดีกว่าแล้วก็ใช้ความได้เปรียบตรงนี้สามารถที่จะเข้าไปยึดได้ แน่นอนว่าก่อนหน้านี้ใช่ไหมทำไมทำไม่ได้มันก็มีมีการมียุทธวิธีหลายยุทธวิธีนะถ้ายุทธวิธีนี้ไม่ได้ก็เปลี่ยนยุทธวิธีอย่างครั้งนี้ได้ F 16 มาช่วยทำให้งานในภาคพื้นของเราง่ายขึ้นต่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะครับแอดมินคิดว่านะ เราจะยึดพื้นที่ได้ทั้งหมดนะก่อนที่จะมีการเจรจา หยุดรบ แน่นอนว่าแอดมินพูดเสมอว่ามันมีเวลาทดเจ็บอยู่แล้วไม่ใช่เจรจาหยุดเลยก็ต้องเป่านกหวีดหยุดเลยไม่ใช่ นี่คือพื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่งก็คือเหลือที่บ้านหนองจานเท่านั้นโอเคอาจจะไม่มีปัญหาอะไรมากนักนะเพราะว่ากัมพูชาได้ก็ไม่มีกำลังที่มาต่อต้านเราแล้ว กำลังของยุทโธปกรณ์พวก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หรือว่าจรวดหลายลำกล้องก็ค่อนข้างน้อยแล้วอะเพราะว่าเราโจมตีคลังแสงโจมตีที่มั่นไปปุ๊บมันกระจัดกระจายหมดแล้วเละเทะหมดแล้วกัมพูชานะตอนนี้การต่อสู้ของกัมพูชาก็สเปะสปะ หมายก็ว่าพอที่จะปะปายโจมตีเราบ้าง พอได้ตอบโต้บ้างเล็กน้อยแต่ว่าไม่ถึงขั้นไม่ถึงขั้นเป็น สร้างความหนักใจให้เรามากแต่ว่าเราต้องระวังนะเพราะว่าโจมตีมามันก็ แน่นอนนะมันมันอันตรายต้องมีต้องมีความเสี่ยงกันบ้างแต่ว่า จะให้เขามาบุกยึดคืนของเราไม่เป็นไปไม่ได้แค่กัมพูชาถอยแล้วก็ตอบโต้ปะปายแล้วก็จะเอาเรื่องไปฟ้องทางนานาชาติมากกว่าเอ็นมินคิดว่าอย่างนั้นนะ สุดท้ายแล้ว การศึกในครั้งนี้การรบในครั้งนี้ก็ต้องจบที่โต๊ะเจรจาแต่ว่าเราจะได้เปรียบบนโต๊ะเจรจาเพราะว่าเรายึดพื้นที่ได้จะเป็นอย่างไรก็ติดตามต่อไปนะวันที่ยี่สิบเจ็ดจะคุยกันระดับผู้ใหญ่คุยกัน ให้เราติดตามอีกทีนึงว่าจะออกมาอย่างไรแต่ว่าตอนนี้ แอดมินคิดว่าลุ้นนะเหลืออีกหนึ่งวัน ว่าเราจะยึดบ้านหนองจานได้ไหมเป้าหมายสุดท้ายที่กองทัพภาคที่หนึ่งให้เราเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่แล้วก็สนับสนุนเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ